สบายดีสวัสดีเด้อพอแม่พี่น้องทือคนเนะาะบอกว่าจะเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้องหมือประมาณกันยินดีตอนทักก็ชูช่องประมาณชาแน,นลอีกแล้วพี่น้องนี่ก็มาอ่าดองน้องสาวพี่น้องอิติบานบึกทงเนาะเมืองจำพอนแขวงสุนทรเขตตอนนี้ก็เจ้าบ่าวกำลังสีอ่ากำลังสีเขามาเื้าเจ้าสาวพี่น้องปไปตอนทัเจ้าบ่าวเพื่อนว่าสิเป็นยังไงพี่น้องเพราะคอมบอลคอมมาจะเป็นยังไงไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง ตอนนี้กำลังเจ้าเบากำลังมาแล้วพี่น้องโอ้พี่น้องมวนซื่อโหัวเซลบบันเทาพี่น้อง

มากันวิวัฒนาเตสุตานาวะปานัง

Aniwa tanang, tiwa tanjawat tanang, tanang kasani diusah kata bahagian semang. Kamu doa tanan tanpa usah doa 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 doa

ม <c oughs> อคอนคนจนจะเท่าตึ่แล้วยังได้กำแหนดี่ผ่านก็ได้นะนโามูาชาะวะโตอลโตรมาสัมูดาชานโมตัสสาภะคะวะโตอละโตสัมมาสัมพดชานโมตัสชาปะคาวะโตอละโตสัมมาสัมูดาชาเยนอาธีสาวาดีตมจืนึ่อข้าไหม

วิธีเพื่นทำบาซีสุขันนอกให้ครูบอสาวนี่คือแม่คนที่เสื้อสิเขียวนะ อดตีเขาส่วนบัญญัติ ي ที no an, yon, Nacional, ่น้องช t อย่าง้็วาร n i e a c k n า n o r m a l ENTV ยั c a t อ i s s i o n t h m e i เสียงๆอยู่ในทางฝั่งควายฝ่อคืนตัวฉันเลยใหเป็นสู่ที่มีเป็แห่แห่งน้ำจะเป็นจุดานแห่งที่ทานอภัยเห่งจารูปนใจสาพ่อยังจะหนา่ะวาน E เสียงบซบียงบอสฟองอะไรฟองฟามีหอนบ่มาพิ่กระดมุทังจขอพนุมันหอนมันสั่นเองมาอยู่ในดีี้กโอ้ยคอิายกับป่งเอาไป้เยอเนาะนะเอ้ยเอาไปจะจะบอจะสาวฟานไปอองผมมา้นนะ บันนี้จะเป็นห้องอำนาจจกครองจัดลงสมบัรขีเป็นพิเศษนะเอาพวกงางสมบักขีห้องนี้จัดปิดเกล็ดไอเกลทั้งอันนาลูกเต่าไฟไฟยิงก่อนนะเอาดักษสาไฟใส่เออพี่น้องบ้านห้อนู้นอุดมอ่อนีกเอาสาติ๊กสาวติ๊กสองติ๊กเออเอาสาแก้วสาหนั้นเอาซีดั้งสาวนะเสื้อที่าเวที คือเป็นเกล็ดใแก้วถ้ามึงตาฟเย็งบานะแล้วแค่ปัญจมาอยู่แบขอสั่งเอาสาซีเอาซี้สาวนะอาสาวนั่งสาวตกตีสองตกเออเอเตียงเขียวคนเอาสับเขียวแดงสั่นะอาเป็นซเอออาเป็นซีนะือเป็เกลยดใแกโลกสมุีาอัสสเลยบุีจัเปรนแปลงด้หล่นน้องไม่ไปอยากขออิกมใสแห่งนัปากสั่ง จำนันหน่นะอัศเซนสี่ทั้งสามนะเป็นแก้ลงสุภีทั้งมีให้แก่ทุงติ๋ัไยิงพี่รองทางบ้านทำดูเป็นทุ่งเป็นเดลีนเลยวันนี้เห็นละวันนี้เจ้าดอกสองกัสองพายโพชิฟ่อนเจ้ากับลุงลุงพูดคุยี่สาวานเจ้คของห้องอาซื้ออาลูกบุโตเสียงสิปซิจอม่าแบเนาะนี่สามสี่ทั้งสามมาสามทั้งสามอีกคนนึงเฮ้เอาสี่วันนี้มาสี่คนเต็มวันนี้มาสามคน O que é que